น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสัก70 กว่าได้
อืม
73ก็อยู่ในช่วงเนี้ยฮะ
ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสัก3 เดือน น้ำหนักผมลดลงมาเหลือ 59 พอน้ำหนักมันลดตาก็เริ่มพร่าเหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลย แล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขามันบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวาน พอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณ 500
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนใน2แคปซูล
สองแคปซูล
เช้านี่2แคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก
ไหนบ้างครับ
ช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือ170 กว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะ
ครับ
หมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่104
104
104ไม่ใช่140นะครับ
104โอ้โห
104แล้วอยู่ระดับนี้ทั้งหมด6 เดือน 7 เดือนมาแล้วบางเดือนนี้ไม่ถึง100ด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึง 100เดี๋ยวนี้นะฮะผมเหมือนผมอายุ40อะ
ครับ นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ